ตัวของท่านผอ.จิดาภา สนนิคมได้ต่อ การศึกษา ของการศึกษาเอาขวัญให้อยู่กับเนื้อกับตัวฟังต่อไป บัดนี้ข้าพเจ้าก็ขอมีเตี่ยงแต่ที่ดี สัพพตะสัพพตาสัพพะโลกาสัพพะพยาสัพพะอันตรายาสัพพะปีศาสัพพะ อันตรายาสัพพะโลคาวินาสันตุสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดอย่างไรที่เกิดกับตนกับตัวกับจิตกับใจกับแข้งกับขากับขากับโค้ง ตั้งแต่อดีตชาติถึงปัจจุบันชาตินี้ก็ดีบัดนี้ข้าพเจ้าได้ขึ้นขันตอกขันตั้งครูบาอาจารย์แล้วก็ขอปิดสนุครูบาโจงมาขจัดปัดเป่าโรคไล่ภัยไล่อันตรพานไล่เสียบเนียดจังไรต่างๆนานาให้ออกจากตนจากตัวตนตัวของท่านผอ.จิดาภา สอนนิคมให้ได้มีแต่ความสุขความเจริญสัพพตะสัพพตาสัพพะโลกาสัพพะพยาสัพพะอันตรายาสัพพะปีศาสัพพะ โลกาวินาศาโต คือตกไปตามจองลองไปตามแม่น้ำตังหลวงในกาลเวลานี้ตกไปตามนิ้วก้อยย่อไปตามนิ้วตีนนิ้วมือเหมือนน้ำจากกิ่งกาบเกี่ยวใบบัวใบบอนนั่นจงมีเตี่ยงแต่ดีหลีสัพพตะสัพพตาสัพพะโลกาสัพพะสัตถุสัพพะปีศาสัพพะอันตรายาวินาสา ตุก็ขอให้ตกไปในกาลวันนี้ยามนี้ตกไปตามจ่องลองไปตามแม่น้ำตังหลวง ที่ข้าจักส่งในกาลเวลานี้ยามนี้นั้นจงมีเตี่ยงแต่ดีหลีกัจฉะอมุมหิโอกาเสติถาหิยะทอกยะถอจะถอน นักขัตยะกภูตานังปปะคหานิวลานาปริตสานุภาเวนะหันตัวติสามุปัทเวนะขัตยะกภูตานังปปะคหานิวลานาปริตสานุภาเวนะหันตัวติสามุปัทเว